สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Audiotest กับช่อเอื้องดนชนกจันทร์ส่งทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ พบกันในทุกๆ ครั้งนะคะ ช่อเอื้องมีไอเทมดีๆ เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์นำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะอัปเดตไอเทมนะคะสามารถเข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท Caraudiomedia ดอท เน็ต สามารถคลิกเข้าไปได้ตลอดเวลาแค่นี้นะคะไอเทมเจ๋งๆจะส่งตรงถึงคุณเลยทันทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่อเอื้องมีสาย RCA นะคะนำมาอัปเดตให้ได้รู้จักกันจากทางด้าน NECTECH มีทั้งหมด สาม ขนาดสำหรับขนาด หนึ่ง เมตรนะคะ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ ห้า เมตร น่าสนใจขนาดไหนนั้นติดตามได้พร้อมๆกันเลยค่ะ
NECTECH RCA สายนำสัญญาณระดับมาตรฐาน ที่มีรอยต่อระหว่างเส้นสายนำสัญญาณและขั้วหัวแจ็คแนบสนิทเป็นชิ้นเดียวกันด้วยการหล่อรวมกัน ซึ่งสามารถช่วยลดความต้านทานให้น้อยที่สุด เนื้อภายในมีความบริสุทธิ์แบบ โอ เอฟ ซี ถึง โอ เอฟ ซี ซี ไม่ดำ ไม่เกิดออกไซด์ บริเวณปลายหัวแจ็คเป็นแบบเคลือบผิวทอง ยี่สิบสี่ เค ที่ออกแบบพิเศษให้มีขนาดเล็ก ทำให้ไม่เบียดกันเวลาต่อใช้งาน ตัวหนีบที่ปลายแจ็คมีการหนีบที่แน่นหนาไม่หลุดง่ายค่ะ NECTECH RCA มีผนังเซลล์ที่เป็นซีลหุ้มเอาไว้ตลอดทั้งสายจากปลายถึงปลาย เพื่อช่วยป้องกันสัญญาณรบกวนได้ระดับหนึ่ง เน้นการถักเกลียวตัวนำสายภายใน ซึ่งให้ผลในการป้องกันสัญญาณรบกวนจากสนามแม่เหล็กได้ดี วัสดุที่ใช้หุ้มสายมีความยืดหยุ่นสูง ไม่แข็งขืนตัวหรือหดตามสภาพอุณหภูมิในรถ ซึ่งมี สาม ขนาดดังนี้ค่ะ NECTECH เอ็น ที หนึ่งจุดศูนย์ เอ็ม และ NECTECH เอ็น ที หนึ่งจุดห้า เอ็ม เป็นสายนำสัญญาณสำหรับการเชื่อมต่อระหว่างชิ้นอุปกรณ์ในส่วนหน้า หรือส่วนอื่นๆ อาทิ จากวิทยุ ซี ดี ไปยังอุปกรณ์ปรับแต่งเสียง หรือจาก Electronic Crossover ไปยัง Power Amp ที่อยู่ใต้ลิ้นชักเก็บของ ซึ่งมีขนาด หนึ่ง เมตร และ หนึ่งจุดห้า เมตร ตามลำดับค่ะ NECTECH เอ็น ที ห้าจุดศูนย์ เอ็ม เป็นสายนำสัญญาณขนาด ห้า เมตร สำหรับการเดินจากชิ้นอุปกรณ์ส่วนหน้า ไปยังชิ้นอุปกรณ์หรือ Power Amp ที่ติดตั้งเอาไว้ใต้เบาะที่นั่งชุดหน้า หรือนำสัญญาณที่เดินจากชิ้นอุปกรณ์ส่วนหน้า ไปยังชิ้นอุปกรณ์ หรือ Power Amp ที่ติดตั้งเอาไว้ในห้องสัมภาระท้ายรถค่ะ
กับสายสัญญาณ RCA จาก NECTECH นะคะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของการติดตั้งที่สะดวกนะคะ แล้วก็ง่าย รวมไปถึงหัวแจ็คที่มีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ความต้านทานต่ำแล้วแล้วก็อันนี้นะคะเป็นแค่ในเรื่องราวของประโยชน์เล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่สายสัญญาณ RCA ของ NECTECH นำมาฝากกันสำหรับใครที่อยากจะสัมผัสของจริงนะคะ รวมไปถึงอยากจะใช้แล้วแหมคันไม้คันมือเหลือเกิน เข้ามาได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท Caraudiomedia ดอท เน็ต แค่คุณเข้ามาอัปเดตในเรื่องราวของรายละเอียดนะคะ รับรองเลยนะคะว่าคุณจะมีความสุขกับเว็บไซต์ของเราแน่นอนค่ะ ตอนนี้หมดหน้าที่ช่อเอื้องแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับไอเทมดีๆ ที่นำมาฝากกัน Audiotest จัดให้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ